โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยผมก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel กันครับผมแล้ววันนี้ก็กับเกม Minecraft เกมกันแล้วมันมีชื่อว่า Harry Potter Knight Bus นะครับผม โอเควันนี้ก็จะมาสอนสร้างรถบัสนะครับผมไม่ได้อะไรไม่ต้องสนใจปิดเลย วันนี้ก็จะมาสอนสร้างรถบัสของ Harry Potter ผมก็ไปดูอุปกรณ์กันเลย โอเคครับผมอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ผมก็จะอุปกรณ์แรกก็จะมีบล็อกขนแกะสีดำมีมี stone slab บล็อกสีม่วงครับผมแกะสีม่วงแล้วก็มีเตาเผาแล้วก็กระจกนะครับโอเควิธีสร้างก็เว้นตรงนี้ห้าช่อง ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้นะครับผมโอเค ก็ทำตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะมาสอนสร้างนะวันนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสร้างอย่างนี้นะครับนี่วันนี้ก็จะมาสอนสร้างแบบง่ายๆเอาแบบ เบสิกเลยนะครับ เอาอันนี้มาเป็นบล็อกขนแกะนะครับ ครับผมสร้างแบบนี้นะครับโอเคลืมไปเอาเตาไฟมาด้วยแล้วก็ทำตรงนี้นะครับผม เป็นกระจกเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ จะได้แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ใส่ลงไปนะครับผมใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บ ใส่ลงไปทำทั้งหมดสามชั้นนะครับ หมดสามชั้นนะ เป็นนี้ชั้นแรกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ครับผมนี่ครับครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี้นะครับนี่นี่ครับ ก็ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งหมดสามชั้นนะ ทั้งหมดสามชั้นนะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหนาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่กระจกไปอีกนะครับปึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผิดอันโอเคใส่ทั้งหมดสามบล็อกนะ สามชั้นนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่า แล้วก็เปิ๊บอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเปิ๊บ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 อ่า เห็นปะ เปิ๊บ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  เปิ๊บ เปิ๊บ เปิ๊บเปิ๊บ โอเคชึบชึบโอเค แล้วก็ใส่ stone slab ตรงนี้นะครับ โอเคเปิ๊บแล้วก็เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ นี่นะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เนาะ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ก็ไปดูอุปกรณ์ต่อไปเลย โอเค ก็จะได้แบบนี้อีกนะครับ โอเค อุปกรณ์ต่อไปก็จะมี bottle นะครับผม ต้นไม้กับ bottle หิน แล้วก็มี มี item frame แล้วก็บล็อก block of redstone แล้วก็ป้ายผมก็โอเค ต่อไปก็เอานี้นะผมมาทำเป็นไฟรถ นี่เป็น ที่หมุนล้อนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็เอาตรงนี้เอา item frame มาติดนะผมเป็นไฟด้านหลังรถ แล้วก็เอามาเป็นไฟด้านหลังรถนะครับ ต่อไปเอาป้ายมาติดตรงนี้แล้วเขียนว่า Knight โอ้เขียนผิด Knight bus นะครับ อย่างนี้เนาะ โอเค โอเค ต่อไปก็ได้แล้วเนาะ ก็โอเค ต่อไปมาดู มาดู ไอมาดูอุปกรณ์ต่อไปเลย โอเคครับผม อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นเอาก็เอาหัวซอมบี้ ก็อุปกรณ์ต่อไปก็จะมีหัวซอมบี้ครับผม แล้วก็มี มีโอ๊ก มีบล็อก stair wood นะครับผม แล้วก็มีเตียง stone slab แล้วก็ใยแมงมุมแล้วผม โอเค ต่อมาก็เอ้ยลืมบันได อย่าลืมบันไดด้วยครับ <laughs> ลืม ลืม โอเค อันดับแรกครับ ก็เอาบันได ต่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ต่อขึ้นไปเลย อ่า ได้อย่างนี้ แล้วก็เอา stone slab มาใส่แบบนี้นะครับ นี่ปึ๊บ อ่า นี่เลย แล้วก็ใส่ตามบล็อกกระจกนี้เนาะ ใส่ไปปุ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ แล้วก็เอา stone เอาหัวซอมบี้ไปใส่ตรงนี้เนาะ ก็เราก็จะได้แบบนี้นะครับปึ๊บ ก็จะได้อย่างนี้ อ่า ได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกนี้ลงไป ต่อไปก็ใส่เตียงลงไปเลย ใส่เตียงลงไปเลยนะครับผมปึ๊บ ใส่เตียงลงไปนะครับปึ๊บ อ่า นี่ปึ๊บปึ๊บ อ่า ใส่ลงไปเลย โอเค ได้อย่างนี้เนาะ ต่อไปเอาใยแมงมุมใส่ลงไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับรถบัสแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ นี่เสร็จแล้วนะครับผม เป็นไงครับผมนี่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็สอนสร้างแบบแบบว่า basic เลย สอนสร้างแบบง่ายๆผม basic เลยนะครับผมนี่เป็นไงครับ อ่าโอเค เป็นไงก็ ก็ได้อยู่เนาะสำหรับใครที่อยากไปทำตามก็ทำได้นะครับ ทำเหมือนเป็นโคมระย้าเนาะโคมระย้าในรถบัส ก็ใครที่ได้ดูถ้าพูดถึงนี่ครับผมรถบัสแฮร์รี่พอตเตอร์ผมใครที่ได้ดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์กับ กับอะไรอะนักโทษแห่งคุกอัสคาบันอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีรถบัสอยู่ในฉากนี้เนาะ โอเค โอเค ก็เป็นไงบ้างครับ ก็เสร็จแล้วเนาะก็ ก็ประมาณนี้เนาะก็ ก็โอเคครับผมก็ อันนี้ก็ก็คงสร้างเสร็จแล้วเนาะก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ ก็สร้างสร้างสร้างเสร็จแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ คลิปตอนแรกกะว่าคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงอะเนาะแต่ก็คงไม่เป็นไร ก็ก็ประมาณนี้แหละนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เป็น เป็น แฮร์รี่พอตเตอร์กับ คุกอัสคาบันเนาะ ซึ่งจะมีฉากรถบัสอยู่ในนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งเวลาก่อน ปึ๊บอ่าเราก็สามารถดูเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับ เห็นปะ นี่ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นปะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ใครที่อยากจะไปสร้างตามก็สร้างได้นะนี่ ปึ๊บก็จะมีคนขับรถ นี่ผมก็จะมีคนขับรถให้นะครับผมก็นี่เป็นไงครับ นี่ก็จะมีคนขับรถเนาะแต่จริงๆ ก็นี่แหละเนาะก็ประมาณนี้แหละก็ สอนสร้าง ก็ก็โอเคผมก็ ผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคผมก็ก็คงมีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับผม ก็ โอเคก็คงมีประมาณนี้เนาะก็โอเคครับ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้เนาะก็โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมก็โอเคครับผมขอบคุณที่ดูนะครับโอเคครับ